Welcome to Bumrungrad Podcast รวมเรื่องสุขภาพน่ารู้เพื่อคุณคนสำคัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกับเจนจินตนามหาปรยะในรายการ Bumrungrad Podcast รายการใหม่แกะกล่องพึ่งคลอดจากบำรุงราษฎร์ล้วงลึกทุกเรื่องของสุขภาพที่คุณอาจจะไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนต้องที่นี่เท่านั้นค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องติดเชื้อในกระแสเลือดถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรคยอดฮิตที่คนส่วนใหญ่มักไม่ทราบว่ามีอันตรายถึงชีวิตได้หากไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องคุณผู้ฟังฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะวันนี้คุณหมอเดชหรือนายแพทย์เดชจงนรังสินแพทย์ผู้ชำนาญการด้านผู้ป่วยวิกฤตและอายุรศาสตร์ทั่วไปจะมาอธิบายถึงสาเหตุการรักษาและวิธีการป้องกันให้พวกเราฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณเจนครับ
เรื่องของภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยค่ะอยากให้คุณหมอเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรอะ
ก็ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับอธิบายง่ายๆก็คือมันเป็นการติดเชื้อในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของร่างกายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยร่างกายก็จะมีปฏิกิริยาต่อการติดเชื้อนี้นะครับ
ค่ะ
โดยที่ปฏิกิริยาเป็นภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีการตอบสนองที่ผิดปกติหรือมากเกินไปนะครับ จนเกิดความเสียหายให้กับร่างกายนะครับ บางทีมันก็จะอาจจะเกิดจากว่ามีตัวเชื้อโรคเนี่ยในการติดเชื้อที่ตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันหลุดเข้ามาในเลือดนะครับ
อืม ค่ะ
หรือมันอาจจะมีพอเชื้อโรคเนี่ยมันติดเชื้อที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง จะมีการผลิตสารพิษ คือตัวเชื้อโรคเนี่ยจะมีผลิตพิษออกมาตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาในเลือด ร่างกายก็มีการตอบสนองต่อพิษนั้นๆ หรือเชื้อที่เข้ามาในเลือดได้
อืม
คราวนี้พอมันตอบสนองปุ๊บเนี่ยมันก็การตอบสนองก็คือไอ้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมันก็จะพยายามไปฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมครับ คือปกติเนี่ยหน้าที่ก็หลักๆก็คือฆ่าเชื้อโรคนะฆ่าเชื้อโรคอย่าไปแต่คราวนี้เนี่ยพอมันตอบสนองปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบระบบภูมิคุ้มกันเราก็ถือปืนแบบปืนกลแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็กราดยิงเชื้อโรคตุ้มตุ้มปรากฏว่าก็ยิงโดนผู้บริสุทธิ์ก็คืออวัยวะที่เป็นปกติของเราอะครับ
อืม อืม
เช่นแบบว่า เช่น ปรากฏพยายามจะฆ่าเชื้อโรคที่ปอดที่ไม่มีเชื้อโรคปอดก็เกิดปัญหา ไตเกิดปัญหา ตับเกิดปัญหาตามขึ้นมาได้อะครับมันก็เลยน่ากลัว
อืม
ซึ่งสาเหตุมันก็จะเกิดจากการติดเชื้อที่ตำแหน่งไหนก็ได้ในร่างกายของเรา
ค่ะ
เชื้อที่ไตแต่แบบตอนหลังคนไข้ปอดเริ่มมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดคำศัพท์ใหม่ๆที่เขาใช้กันมากขึ้นนะครับ ที่บัญญัติโดยสมาคมพวกแพทย์หมอ ICU เลยเขาจะเรียกกันก็คือภาวะพิษเหตุติดเชื้อ ก็คือมีพิษเข้าสู่เลือดจากการติดเชื้ออย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เจอเชื้อโรคในเลือดตรงๆพิษจากเชื้อเข้ามามากกว่า
ค่ะ พิษเหตุติดเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับฟังแล้วแปลกๆครับแต่ว่าก็แบบนี้ครับเพราะบางครั้งเนี่ย
<laughs>
เราไม่ได้เจอเชื้อในเลือดตรงๆมันเป็นการตอบสนองของภูมิคุ้มกันที่ทำลายอวัยวะอื่นๆมากกว่า
อืม แล้วใครบ้างอะคะที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยง ที่จะเกิดโรคนี้อะค่ะ
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกมันตั้งต้นเนี่ยไอ้การติดเชื้อในกระแสเลือดหรือภาวะพิษเหตุติดเชื้อที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า sepsis เนี่ยครับมันตั้งต้นจากการติดเชื้อก่อนนะครับมันต้องมีการติดเชื้อเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของร่างกายก่อน
อืม
ดังนั้นเนี่ยคนที่มีความเสี่ยงก็คือคนที่มีแนวโน้มว่าจะติดเชื้อได้ง่าย
อืม
และติดเชื้อแล้วเชื้อสามารถลุกลามได้อย่างรวดเร็วก็เช่นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยครับพอเราอายุเยอะขึ้นภูมิคุ้มกันเราก็ต่อสู้เชื้อโรคก็ไม่ได้ดีแย่ลงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวเชื้อโรคเนี่ยเวลาเราติดเชื้อทีมันก็ลุกลามได้ง่ายหรือมีโรคประจำตัวต่างๆแบบเบาหวานโรคไตโรคตับอย่างเงี้ยครับพวกนี้มันก็จะทำให้การติดเชื้อมันก็จะลุกลามได้ง่ายนะครับนอกจากนั้นอย่างเชื้อโรคบางตัวเนี่ยครับอย่างคนไข้ที่เป็นโรคตับแข็งถ้าไปเดินเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยครับแล้วไปเหยียบมันจะมีเชื้อโรคที่อยู่ในน้ำทะเล
อืม ค่ะ อืม
พอเป็นโรคตับปุ๊บมันจะฆ่าเชื้อตัวนี้ได้ยากขึ้นนะครับ
อื ม
พอมันเราเป็นแผลปุ๊บเนี่ยมันก็จะลุกลามเร็วมากเลยก็จะเกิดภาวะเนี่ยครับติดเชื้อในกระแสเลือดได้เร็วมากจากแค่เป็นแผลเล็กๆที่ขาก็ถึงกับตายเลยก็มีนะครับที่ผมเคยเจอนอกจากนั้นในคนไข้ที่กินพวกยาชนิดที่มันจะกดภูมิคุ้มกันอยู่
อ๋อ ค่ะ
เช่นพวกโรคข้อโรครูมาตอยด์โรค SLE หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อโรคพุ่มพวงอย่างเงี้ยครับพวกนี้เขาต้องกินยากดภูมิคุ้มกันก็จะทำให้พอมีการติดเชื้อทีมันก็หนักและลุกลามเร็ว
อืมอืมค่ะ อืม
นะครับ
ถ้าในกรณีแบบเราเป็นคนปกติที่เราไม่ได้มีโรคประจำตัวพวกเนี้ยค่ะเกิดเหตุเหมือนกันเลยก็คือเราไปเดินทะเลแล้วไปเหยียบอะไรบางอย่างที่บาดเข้าไปเราก็จะไม่ได้เป็น
ครับโอกาสที่เราจะเป็นเนี่ยมันจะน้อยกว่าคนที่มีความเสี่ยงถ้าเราเป็นคนถ้าในคนปกตินะครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งพอเหยียบปุ๊บเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงมากมันก็พยายามไปจัดการได้เฉพาะจุดได้เร็วนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือพอเราเหยียบปุ๊บเนี่ยเราเจ็บมากเลยมันแบบปวดต้องมารีบมาหาหมอแล้วก็พอมาหาหมอได้เร็วก็เลยจัดการได้เร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ
แต่ในคนไข้ที่บางทีอย่างคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับขาชาเท้าชาเนี่ยครับพอเดินไปเหยียบอะไรปุ๊บไม่รู้สึกว่าฉันเป็นแผลการติดเชื้อมันก็จะเกิดอยู่ข้างในแล้วก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม อื มค่ะ
จนในที่สุดก็ลุกลามเข้าเลือดอะไรต่ออะไรกว่าเขาจะรู้ตัวทีโอ้โหเป็นหนองเป็นอะไรออกมาละพิษมันก็เข้าไปในเลือดหมดก็เกิดเป็นภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้น
แล้วอาการนะคะอาจารย์เราจะรู้ได้ไงว่าเราติดเชื้อในกระแสเลือดแล้ว
อ๋อครับอาการก็คืออย่างที่ผมบอกมันเป็นการติดเชื้อตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแต่มันมีผลไปทั่วร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันมันก็จะอาการนี้ก็คืออาการติดเชื้อเฉพาะที่ก่อนเช่นว่าเราเดินไปเหยียบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมีติดเชื้อสมมติติดเชื้อที่เท้าเป็นแผลที่เท้าแล้วติดเชื้อเราก็จะอุ๊ยเจ็บแผลมีหนอง
ค่ะ ค่ะ อืม
บวมแดงอย่างเงี้ยอันนี้คือติดเชื้อเฉพาะที่แต่ถ้าเกิดสักพักนึงเราก็แบบเอ๊ะทำไมฉันไข้ขึ้นนะเอ๊ะทำไมฉันตัวร้อนๆหนาวๆเอ๊ะทำไมฉันเริ่มแบบหายใจไม่ค่อยดีอันเนี้ยครับเป็นสัญญาณการมีการติดเชื้อที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแล้วมันต่อเนื่องมาด้วยอาการที่มันเป็นในระบบรวมๆครับเช่นไข้เช่นแบบว่าเริ่มหายใจหอบเหนื่อย
อืม อืม ค่ะ อืม
หรือถ้าเกิดสมมติว่าในผู้สูงอายุที่เราดูแลอยู่ที่บ้านถ้าท่านมีติดเชื้อตรงไหนแล้วก็เริ่มจะแบบเอ้ยท่านดูทำไมท่านดูสับสนทำไมท่านดูหอบเหนื่อยขึ้นทั้งที่แค่มีติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือแค่มีติดเชื้อที่ผิวหนังอันนี้ก็เริ่มสงสัย
อืม อืม
เริ่มอาจจะพิษมันเข้าไปในเลือดแล้วแพร่กระจายหรือเปล่า
อ๋อ
ทำให้มันเนี่ยแหละครับก็เป็นอาการหนึ่งของผู้ที่ติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ถ้ามันเป็นหนักๆแล้วเลยเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นที่แบบโคม่าหายใจหอบหายใจไม่ออกฉี่ไม่ออกเพราะไตวายหายใจวายอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าอยากจะจับมันได้เร็วนะครับก็คือต้องคอยสังเกตว่าพอมีการติดเชื้อที่ตำแหน่งไหนมันมีการลุกลามจนมีอาการทุกระบบหรือเปล่าในระบบอื่นๆร่วมเนี่ยครับอันนี้คือเป็นอาการเบื้องต้นนะครับ
อืม ค่ะ อืมอืม เบื้องต้นนี่ดูยังไงก็ไข้เลยใช่ไหมถ้าไข้ขึ้น
ก็ ใช่ครับจริงๆเขาก็อย่างที่อเมริกาเขาก็มีหรือที่ไทยเองนะครับที่ไทยเราก็มีการรณรงค์สอนเรื่องนี้กับประชาชนทั่วๆไปว่าต้องคอยดูเรื่องคนให้มีความรู้สึกตัวที่เปลี่ยนแปลงไหมอย่างซึมสับสนในคนสูงอายุเนี่ยครับต้องระวังเรื่องติดเชื้อเลยว่ามันเริ่มเข้ามาเลือดแล้วมีพิษกระจายไปทั่วไข้เป็นหลักแต่อย่าลืมว่าในคนอายุมากเนี่ยนะครับบางทีเขาเวลาเขาติดเชื้อเขาไข้เขาไม่ได้ชัดมากๆเหมือนพวกเรานะครับ
อืม อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ถ้าคนสูงอายุเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะแค่บ่นหนาวๆอย่างเงี้ยครับ
อา
อันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วที่เราต้องรีบแบบคุณยายวันนี้บ่นให้ทำไมคุณยายบ่นหนาวจังเลยขอผ้าห่มอันนี้นี่แบบว่าต้องแบบอันนี้คือติดเชื้อหรือเปล่าอันนี้คือมันอาจจะเป็นไข้แบบแฝงเป็นไข้อ่อนๆนะครับ
อา ต้องเอ๊ะ อืม
เพราะว่าในถ้าคนแก่เดี๋ยวถ้ารอจนแบบไข้สูงปรี๊ดโอ้โหอันนี้คือแย่แล้วล่ะครับบางทีครับ
อืมอ๋อค่ะ
ครับก็คือสัญญาณพวกไข้มีตัวร้อนมีซึมมีหายใจเหนื่อยคือบางทีพอมันพิษมันเข้ามาในเลือดปุ๊บมันไปมีผลที่ปอดเนี่ยเราก็จะหายใจหอบเหนื่อยบางทีเลือดเป็นกรดจากที่ไตทำงานเริ่มไม่ค่อยดีเนี่ย
อืม
คนไข้ก็จะเริ่มแบบหายใจหอบเหนื่อยขึ้นมาอันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ต้องดู
แล้วที่เขาบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยอะค่ะคุณหมอมันเป็นเพราะยังไงนะ
อย่างที่ผมบอกว่าคือร่างกายเรามันเหมือนเป็นเครื่องจักรที่มีฟันเฟืองเป็นล้านล้านล้านชิ้นทั้งตัวนะครับมีระบบอวัยวะต่างๆมากมายที่ทำให้ร่างกายเราทำงานได้อย่างปกตินะครับ
ค่ะ อืม
มีสมองหัวใจตับไตพอติดเชื้อในกระแสเลือดปุ๊บเนี่ยพิษมันเข้ามาในเลือดจนไปทำให้ไตไม่ทำงานปุ๊บเนี่ยของเสียไม่ขับปุ๊บเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้คนไข้ก็จะแย่ลงละเพราะว่าพอของเสียไม่ขับของเสียคั่งก็ไปมีผลทำให้หัวใจทำงานไม่ดีแล้วความดันก็ตกได้นอกจากนั้นเนี่ยพอคนไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมีผลกับหัวใจกับระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยก็จะทำให้ความดันต่ำมากขึ้นต่ำลงเรื่อยๆเพราะต่ำลงเนี่ยเลือดมันก็ไม่ไปเลี้ยงตับไม่ไปเลี้ยงไต
อืม ค่ะ อืมอืม
ไม่ไปเลี้ยงสมองไม่พอพวกอวัยวะพวกนี้มันทำงานไม่ดีขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับเหมือนเครื่องจักรที่มันไม่ทำงานอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมกับมีภาวะช็อกเนี่ยอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตถึงประมาณ
อื ม ค่ะ
30% เลยทีเดียวถ้าเข้า
โอ้
ICU นะครับก็คือ100คนอาจจะ30คนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าติดเชื้อในกระแสเลือดมีภาวะช็อกเนี่ยประมาณ
เสียชีวิต อืม
100% ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเข้ามาใน ICU ต้องมาดูอาการรักษาใกล้ชิดใน ICU นะครับ
อืมแล้วเข้าใน ICU เนี่ย ICU ต้องเป็น ICU พิเศษไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับก็ ICU อายุรกรรมเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าเป็นเฉพาะจริงๆเช่นแบบติดเชื้อในระบบสมองก็อาจจะต้องไปที่ ICU ระบบประสาทแบ่ง ICU เป็นหลายเลเวลหรือติดเชื้อที่เกี่ยวกับภาวะทางศัลยกรรมต้องผ่าตัดใหญ่ก็ไปที่ ICU ศัลยกรรมอย่างเงี้ยครับเพราะแบบว่าพอหลังผ่าเสร็จมันต้องดูแลโดยพยาบาลที่เชี่ยวชาญในการดูแลคนไข้หลังผ่าตัดก็จะเป็น
อา
ICU ศัลยกรรม
อืม อืม
ICU อายุรกรรมเนี่ยเขาก็จะเชี่ยวชาญในการดูแลคนไข้ที่ต้องการการให้ยาที่ซับซ้อนอย่างเงี้ยครับต้องการการเฝ้าระวังในคนไข้ที่กลุ่มที่มีความเสี่ยงเช่นคนสูงอายุคนที่กินยากดภูมิก็จะมาทาง
อืม
ICU อายุรกรรมนะครับคือเราใช้ยาเป็นหลักในการรักษา
อืม ICU ก็ยังแบ่งเป็นเฉพาะด้านไปอีกใช่ไหมคะ
โอ้ยแบ่งกันแบบบางทีงงแบบว่าก็มี
อืม
อย่างที่ที่ผมอยู่นี่ก็เคยทำงานสมัยอยู่แล้วก็มี ICU อุบัติเหตุ
อืม
ICU ศัลยกรรม ICU โรคหัวใจ
อืม
ICU อายุรกรรม ICU ระบบสมอง ICU เด็ก ICU เด็กแรกเกิด
อืมก็คือแบ่งไปตาม specialist เลย
ครับ แบ่งไปตามความถนัดของ
ความถนัด
หมอกับพยาบาลในแต่ละ ICU ก็จะมีความเชี่ยวชาญที่ต่างกันนะครับ
อืมแล้วถ้าสมมติว่าเป็นแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ยค่ะเรามีวิธีการวินิจฉัยการรักษาในโรคนี้ยังไงบ้างคะ
วินิจฉัยเนี่ยนะครับก็คือการวินิจฉัยเนี่ยก็ต้องอาศัยการซักประวัติคนไข้การถามประวัติคนไข้แล้วก็การตรวจร่างกายโดยแพทย์ที่เชี่ยวชาญและมีเวลาต้องมีเวลาในการฟังและตรวจร่างกายคนไข้ที่พอเพียงอะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้คือขั้นตั้งต้นเลยนะครับคือต้องสงสัยก่อนนะครับต้องสงสัยก่อนว่าเอ้ยมันอันนี้น่าจะเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะบางครั้งเนี่ยคนไข้เข้ามาเนี่ยเราก็จะแบบเอ๊ะคนไข้ก็แบบดูเหนื่อยๆนิดหน่อยก็ดูเบอร์นิดหน่อยก็อาจจะตามวัยมั้งเป็นอายุคนไข้อะไรอย่างเงี้ยครับคงไม่เป็นไรอ่ะคุณยายกลับบ้านได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
ปรากฏโอ้โหน้องคุณยายกลับไปบ้านไปนอนข้ามคืนวันรุ่งขึ้นมานี่คือไตวายตับพังอะไรต่ออะไร
โอ้มันเร็วอย่างนั้นเลย
ก็มากันเยินก็ใช่ครับคือการตอบสนองของแพทย์เนี่ยอย่างในแนวทางการรักษาโรคติดเชื้อในกระแสเลือดเราคุยกันเป็นชั่วโมงคือตอนนี้นี่ก็จะมีเกณฑ์ของอเมริกาเนี่ยเขาจะกำหนดว่าโอเคถ้าเราคิดว่าคนไข้เป็นติดเชื้อในกระแสเลือดปุ๊บนะครับก็ต้องได้ยาฆ่าเชื้อต้องให้น้ำเกลือต้องให้ยากระตุ้นความดันทุกอย่างนี้ควรจะเสร็จภายใน1ชั่วโมง
อืม ค่ะ อืม อืม
คือแบบว่าเขาก็จะจับเวลาเลยปึ๊บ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 ปิ้งภายใน1ชั่วโมงนี้ทุกอย่างนี้ต้องรักษาคนไข้ครบหมดอย่างเงี้ยครับ
อืม อื มโอ้ทำงานแข่งกับเวลานะคะ
โอ้ใช่ครับใช่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคือพอเชื้อมันเข้ามาในเลือด
มันเร็ว
มันก็จะทำลายอวัยวะต่างๆในร่างกาย
อืมอืม
ทำลายไปเรื่อยๆดังนั้นถ้าเรากำจัดไอ้ต้นตอได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะลดความเสียหายที่เกิดจากร่างกายได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับคนไข้ก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเท่านั้นด้วย
ค่ะ ถ้าเมื่อกี้เทียบกับมาตรฐานของอเมริกาที่อาจารย์พูดถึงนะคะแล้วมาตรฐานของที่บำรุงราษฎร์อะคะเราเป็นยังไงบ้างคะ
ของทางเราเนี่ยก็ พยายามที่จะทำให้การรักษาอะไรภายใน1ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
อ๋อมาตรฐานเดียวกัน
ไทยเองในระบบกระทรวงสาธารณสุขเราก็มีการเซตแนวทางการรักษาเหมือนกันว่าดูคนไข้ว่าคนนี้เป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดนะ
ค่ะ
ต้องให้การรักษา1 2 3 4ภายในชั่วโมงหนึ่งต้องทำให้เสร็จให้หมดให้ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือแต่ขั้นแรกคือต้องวินิจฉัยให้ได้ก่อนนะครับคือต้องคิดถึงก่อนปัญหาที่ผมเจอหลายๆครั้งนะครับแล้วก็เคยบางทีมาก็บอกว่าเนี่ยมันเหนื่อยๆนิดๆนะหมออะไรอย่างเงี้ยครับมีติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะแล้วบอกเอ้ยมันเหนื่อยๆนิดๆนะเราก็คงน่าจะโอเคมั้งสมัยเป็นหมอเด็กๆอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยว่าคงไม่เป็นไรมาปรากฏโอ้โหคนไข้กลับมาทีเขาอาการแย่ลงมากครับ
อืมอืม ค่ะ ไม่เป็นไรอืม อืม
ดังนั้นต้องแบบวินิจฉัยได้เร็วให้การรักษาที่รวดเร็ว
อืมนี่ต้องแบบประสานงานกันเนอะกับที่บ้านเองก็ต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องมาส่งต่ออาการให้กับคุณหมอที่โรงพยาบาล
อ๋อถูกเลยครับถูกเลยครับโดยเฉพาะในคนที่เขาบอกอาการเราไม่ค่อยได้เช่นผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะแบบสมองเสื่อมที่เขาแบบบางทีเขาเจ็บป่วยเขาบอกเราไม่ค่อยได้เราก็ต้องสังเกตดีๆอะครับ
ใช่ไหมคะอืม อืม อืมค่ะ
ครับ
แล้วที่สำคัญเลยก็ต้องเน้นเรื่องของความเชี่ยวชาญชำนาญการของแพทย์เองด้วยที่จะสามารถวิเคราะห์แล้วก็จัดการเรียกว่าแข่งกับเวลาเลยดีกว่าโรคนี้เนอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับแน่นอนเลยครับอันนี้ครับ
อืม ถ้ามาพูดถึงแนวทางการป้องกันบ้างอะค่ะ ถ้าเราอะอยากจะป้องกันแล้วก็ระมัดระวังเรื่องภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผมการป้องกันที่สำคัญก็คือก็มันตั้งต้นที่การติดเชื้อนะครับเราก็ต้องพยายามให้การติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับข้อที่หนึ่งนะอันนี้เหมือนตอบขวัญผ่านซากไปหน่อยแต่ว่า
อืม <laughs> ค่ะ
ทำไงก็ได้หนึ่งพยายามไม่ให้ติดเชื้อเช่นแบบว่าสมมติว่าเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราก็ต้องคอยดูเท้าเราทุกวันถ้าเราเท้าชาอย่างเงี้ยครับเพราะเราอาจจะไปเดินเหยียบเดินเตะอะไรมีแผลขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบนี้ครับก็ต้องคอยดูตรงนี้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนตามที่กำหนดนะครับอย่างในผู้สูงอายุเนี่ยเราก็จะมีให้วัคซีน
ค่ะ
ป้องกันโรคปอดอักเสบอย่างนี้ครับโรคปอดอักเสบก็เป็นสาเหตุสำคัญอันนึงของการติดเชื้อในกระแสเลือดดังนั้นถ้าเรามีคนสูงอายุอยู่ที่บ้านเราก็ต้องแบบพาท่านมาให้วัคซีนอย่างนี้ครับแล้วก็ต้องคอยปรึกษากับแพทย์ว่ามีวัคซีนอะไรบ้างไหมที่จำเป็นต้องให้พวกนี้ก็จะป้องกันการติดเชื้อเข้ากระแสเลือดเนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะวัคซีนก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วถ้าเกิดมีแบบมีการติดเชื้อในตำแหน่งไหนๆในร่างกายเนี่ยก็รีบไปพบแพทย์ใช่ไหมปวดฟันดูมีแบบว่าหน้าบวมว่าแบบว่าฟันอักเสบอย่างเงี้ยก็รีบพาหาหมอฟันอย่างเงี้ยครับมันอาจจะติดเชื้อเข้าเลือดแล้วมันแพร่กระจายไปได้
อืม
ครับ
อืมโอ้ฟังดูเป็นได้ทั้งตัวเลยค่ะอืมอืมค่ะ
เป็นได้ทั้งตัวจริงๆครับนี่ผมก็เพิ่งมีคนไข้ต่อมลูกหมากอักเสบติดเชื้อก็ไปเข้าเลือดเหมือนกันก็กลายเป็นช็อกมาเลยแบบว่าความดันตกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมเริ่มจากฟันก็มีใช่ไหมคะ
เข้ามาอยู่ ICU จากฟันมันติดเชื้อตรงนี้แล้วมันก็แพร่ออกมาท่านหนึ่งก็เป็นปอดอักเสบแล้วแบบว่าท่านก็แบบ
อ๋อ
ไม่น่าจะเป็นอะไรแค่ไอแค่เหนื่อยนิดหน่อยก็เดินไปเดินมาเดินไป4-5
อืม
วันผ่านไปเอามาเจอผมอีกทีไตวายกลายเป็นต้องล้างไตอย่างเงี้ยครับ
อื มอืม
ก็คือแบบพอติดเชื้อแล้วเราปล่อยไว้เนี่ยหรือเรา เรา react ช้าเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็พิษมันก็เข้าไปในเลือดเรื่อยๆกระจายเข้าไปไปทำลายอวัยวะต่างๆในร่างกายแล้วแต่ดวงนะครับบางคนก็ไตถูกทำลาย
อืมอืม
ระบบไหลเวียนเลือดก็ช็อกมา
ค่ะถ้าสมมุติว่าอย่างเจนน่ะเจนปวดท้องนะคะแล้วเจนก็มาหาคุณหมอที่ทางเดินอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
แล้วปรากฏว่าเจนติดเชื้อในลำไส้คือเหมือนท้องเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยเจนจะรู้ได้ยังไงว่าต้องระวังเรื่องการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่าหรือว่าเจนต้องไปเข้า ICU หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมก็อย่างที่ผมบอกคุณหมอเขาก็จะมีการดูการประเมินว่าเขาคิดว่าที่ติดเชื้ออยู่ในท้องตอนนี้เนี่ยมันมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วยังนะครับเช่นมันก็มีที่ดูหลายๆอย่างมันแบบว่ามีอาการหนาวสั่นไหม
อืม
นะครับมีแบบว่าค่าการทำงานของอวัยวะต่างๆเริ่มผิดปกติหรือเปล่าเช่นว่าถ้าในท้องอย่างเงี้ยแต่เอ็กซเรย์ปอดมาเอ้ยทำไมปอดมันดูมีแบบว่าเอ็กซเรย์ปอดมันดูผิดปกติอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาก็แบบเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นแบบมีพิษเข้ามาในเลือดไหมหรือติดเชื้อในท้องแต่แบบมาตรวจความดันเอ๊ะทำไมความดันต่ำจังอย่างเงี้ยครับถ้าเจอสัญญาณพวกนี้เขาก็ไม่ได้ละอันนี้น่าจะต้องสงสัยแล้วว่ามีติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นมาหรือเปล่าถ้าพวกนี้ก็ต้องพาเข้ามาใน
อืมอืม ค่ะ อืม อืม อืม
ICU มาช่วยให้ผมช่วยเฝ้าดูให้นะครับ
อืม
แต่ในขณะที่สำคัญที่สุดก็คือการกำจัดต้นตอของการติดเชื้อ
ค่ะ
นะครับเช่นว่าติดเชื้อในท้องปุ๊บเนี่ยเราต้องผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องไปในที่ที่เขาจะช่วยผ่าตัดให้เราได้รวดเร็วมีหมอผ่าตัดที่เชี่ยวชาญอีกนะในการดูคนไข้การที่ติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยครับทีมแพทย์รักษาเฉพาะทางด้านอื่นๆที่พร้อมเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ
อืม
อย่างแบบผมมีคนไข้แบบเนี้ยอ้วกทั้งวันจากกระเพาะอักเสบแบบเนี้ยครับอ้วกจนหลอดอาหารแตกแล้วก็ติดเชื้ออยู่ในอกเนี่ยครับหลอดอาหารมันอยู่ในอกใช่ไหมครับ
อืมอืม
อันนี้ตอนนั้น 3-4 ทุ่มที่ ICU อายุรกรรมที่บำรุงราษฎร์เนี่ยครับก็มีหมอผ่าตัดทรวงอกที่บำรุงราษฎร์ก็มีพร้อม24ชั่วโมงเนี่ยก็ผ่าเปิดปุ๊บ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 ซ่อมหลอดอาหารจัดการเรียบร้อยก็คนไข้ก็รอดจากการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับเพราะเราผ่าตัดเข้าไปซ่อมหลอดอาหารได้ทันทีอย่างเงี้ยครับ
อืม เพราะนี่เรื่องของการทำงานประสานกันระหว่างแพทย์นี่ก็สำคัญนะคะใช่ไหมคะ
โอ้สำคัญมากเลยครับเป็นนักประสานรอบทิศแบบว่า
อืม อืม
ขอความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายเหล่ามาช่วยคนไข้เนี่ยครับคือนอกจากช่วยแบบช่วยคนไข้ช่วยประคับประคองเขาเช่นแบบช่วงติดเชื้อในกระแสเลือดมาไตวายใส่เครื่องล้างไตเอาหายใจไม่ออกใส่เครื่องช่วยหายใจต้องประสานแพทย์เฉพาะทางด้านอื่นๆให้เข้ามาช่วยดูแลคือเป็นทีม
อืม
effort มากๆเลยครับในการดูแลคนไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดที่แบบซับซ้อนนะครับ
อืมถึงแม้ว่าการติดเชื้อในกระแสเลือดจะเป็นเพียงอาการไม่ใช่โรคแต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูแลสุขภาพตัวเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะรวมถึงการรักษาโรคประจำตัวที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานก็ควรที่จะควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีดูแลเรื่องอาหารการรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่รวมถึงการรักษาสุขอนามัยกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือและที่สำคัญนะคะหากมีไข้สูงหนาวสั่นหรือว่ามีอาการซึมหายใจผิดปกติที่ไม่เคยเป็นมาก่อนให้รีบมาพบแพทย์แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่มีเชื้อโรคเยอะๆสถานที่แออัดแล้วก็ที่ที่ระบายอากาศไม่ดีด้วยค่ะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของเจนแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้ที่บำรุงราษฎร์ YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์สาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพได้นะคะ วันนี้เจนและนายแพทย์เดชจงนรังสินแพทย์ผู้ชำนาญการด้านผู้ป่วยวิกฤตและอายุรศาสตร์ทั่วไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าส่วนจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นอย่าลืมติดตามรับฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ